กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าจะมีพาเลาะ LIFESTYLE มีพาพี่น้องเฮ็ดน้ำพริกอันนี้จ้า น้ำพริกเบคอนทุกคน จะมี ไอ้ส่วนผสมก็มีหัวหอมแดงทุกคน กระเทียมเบคอนจ้าทุกคนพริกป่น จะมีสิปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกกับไอ้ กะปิจักหน่อยผงชูรส น้ำตาลจ้าเพราะว่าเบคอนมันเค็มทุกคน มีเบคอนนี่จ้ะเนี่ย มันจะมีแบบแฟตแบบอันมันหลายจ้ะอันนี้แบบบ่มีมันทุกคน เจียวจ้ะทุกคน จ้ะ เจียวดีๆจ้ะทุกคน เอาเบคอนเหลืองๆจักหน่อยแล้วก็มาตำทุกคน แต่ยายวีเอาพริกมาลงจ้ะขออันนี้จักหน่อยเนี่ย เอาคลุกข้าวต้มไข่ต้มแล้วก็ลวกผักลวกหญ้ากินมีแฮงท้องแล้วทุกคน อาหารบ้านเฮามันแซ่บพี่น้องเฮ็ดกิน นี่เจียวแบบนี้เลยเด้อจ้าขอให้เบคอนมันนั่นเลยทุกคนนี่ ให้เบคอนมันอัน แฮมๆจักหน่อยจ้า เบคอนเยอรมันมันก็หลายเนาะทุกคนเนาะแม่นบ่ น้ำพริกปลาก็เฮ็ดแล้วน้ำพริกเบคอนเด้อจ้าบัดนี้ ขอเหลืองๆจักหน่อยก่อนจ้ายายวีสิเอาพริกมาผัดลงไปแล้วก็จะไปตำจ้าปรุงรสเนาะ โอเคนะจ้าเนาะ จ้าทุกคน เบคอนแห้งแล้วเนาะยายวีเอาพริกลงไปผัดต่อเลยจ้า ผัดเลยผัดหอมๆทุกคน น้ำมันพริกก็จะออกมาจ้าบัดนี้ แซ่บจะปรุงรสผู้ใดสิ ยายวีจะเอากะปิลงมาใส่นำเลยจ้าทุกคนผัดกะปิให้หอมไปเลยเนาะให้มันแล้วทีเดียวเลยจ้า เฮ็ดให้กินง่ายๆล่ะทุกคนเพราะว่า เบคอนมันถูกพร้อมเนาะทุกคนเพียตรงนี้ ยายวีน่าจะใส่หมดเลยจ้าสองแพ็คเนาะแต่ว่ายายวีใส่แพ็คเดียวจ้า เดี๋ยวอย่างมันเค็มบ่เป็นหยังดอกทุกคนเบคอนมันเค็มเนาะ จ้า เอาไปตำอีกจักหน่อยเละๆจ้าทุกคนแล้วก็จะผู้ใดบ่ผัดก็ได้จ้า นี่เลย กินเลยคลุกเคล้าเลยก็ได้จ้า ทุกคนง่ายๆเลยจ้าน้ำพริกเบคอนเฮา แซ่บๆเนาะ ไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ซั้นไหม้หมดจ้า ไหม้หมดบ่ซั้น ประมาณนี้จ้าโอเคเนาะทุกคนเนาะ วีขอตัวไปตำจักหน่อยจ้าให้พริกมันอันนี้ น้ำมันพริกออกมาจักหน่อย เดี๋ยวมันจะไหม้เกินจ้ะทุกคน เพราะพริกป่นเนาะ หอมมากเลยทุกคนเลย หอมจะเป๊ก อุ้ย ไข่ต้มพี่น้อง ลวกผักเนาะ ยายหวีมีเห็ดนางรมจ้ะ ไปเก็บเห็ดนางรมมา ไปต้มเห็ดนางรมกินกับนี่จ้ะ น้ำพริกเบคอนจ้ะ ทุกคนมาจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ น้ำพริกไอ้เบคอนทุกคน แซ่บมากเลยนะทุกคน นัวๆ จ้ะ ยายหวีบ่ใส่บักขามเปียกหลายทุกคน เพราะว่าบ่มักจ้ะ บีบบักนาวเอา เป็นความเป็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักก็ใส่ แดงจึ่งขึ่งจ้ะ กับเห็ดนางรมมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ น้ำพริกเบคอนเลยทุกคน เบคอนมันหาง่ายมากเลยนะจ้ะ แสงได้บ่บุล่ะทุกคนจ้ะ ลวกเห็ด วีก็มีแหนมนำนะจ้าทุกคน แล้วก็เนื้อแห้งก็ว่าได้ทอดอยู่ทุกคน ตำน้ำพริกแล้วๆ ก็เลยฟ้าวถ่ายคลิปจ้าทุกคน คลิปบ่ยาวเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้า ขอบคุณหลายๆ เนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง แหนมจ้า เห็ดนางรมที่เก็บมาทุกคน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนผสมยายหวีสิเขียนไว้ใต้คำอธิบายเด้อจ้าเด้อ แซ่บมากเลยนะทุกคน น้ำพริกเบคอนเรา